สำหรับแฟนๆของ Mercedes นะคะอดใจรอกันนิดนึงค่ะ เพราะว่าอีกไม่นานก็น่าจะได้ใช้กันแล้วค่ะ
ถูกต้องครับ แต่ว่าช่วงนี้ครับ X-Ray ของเราไม่ต้องรออีกต่อไปแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้
อืม
BMW X5 M50D เนี่ยพร้อมอยู่แล้วให้เราไป X-Ray เรื่องของเทคโนโลยีเครื่องยนต์ดีเซลของเขา
สุดยอดไปเลย
ช่วง X-Ray
รถ SUV ระดับพรีเมียมยุคปัจจุบัน นิยมใช้เครื่องยนต์ดีเซลกันไม่น้อย เพราะเครื่องยนต์ดีเซลมีแรงบิดสูง เหมาะกับรถยนต์ที่มีน้ำหนักอย่างรถ SUV และยิ่งกว่านั้น เครื่องยนต์ดีเซลยุคใหม่ ยังให้สมรรถนะที่ยอดเยี่ยม แถมประหยัดเชื้อเพลิงอีกต่างหาก หากเปรียบเทียบรถรุ่นเดียวกัน คันหนึ่งใช้เครื่องยนต์เบนซิน อีกคันหนึ่งใช้เครื่องยนต์ดีเซล ในการใช้งานจริง เมื่อวิ่งบนเส้นทางเดียวกัน ใช้ความเร็วพอๆกัน เครื่องยนต์เบนซินจะตอบสนองการขับขี่ได้ดีกว่าเล็กน้อย แต่เครื่องยนต์ดีเซลจะประหยัดกว่าอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นเมื่อสมรรถนะต่างกันไม่มาก แต่ความประหยัดต่างกันเยอะ เครื่องยนต์ดีเซลจึงได้รับความนิยมมากกว่า แม้ค่าตัวจะแพงกว่าก็ตาม เครื่องยนต์ดีเซลของ BMW ขนาด 3 ลิตร โดยพื้นฐานมีกำลัง 218 แรงม้า ที่ 4,000 รอบต่อนาที แรงบิดราว 540 นิวตันเมตร หรือ 55.1 กิโลกรัมเมตร ที่ 1,750 รอบต่อนาที แรงม้าและแรงบิดขนาดนี้ ถือว่าเพียงพอในการใช้งานแล้วสำหรับ BMW X5 รุ่นปกติ มีทั้งสมรรถนะและความประหยัดอย่างน่าพอใจ แต่เมื่อเป็นเวอร์ชัน M ความร้อนแรงและสมรรถนะมันต้องสุดขั้วกว่านั้น BMW X5 M50D ยังคงใช้เครื่องยนต์เดิม ความจุเท่าเดิมคือ 3 ลิตร แต่ถูก modify ใหม่ให้มีกำลังถึง 381 แรงม้า ที่ 4,000 ถึง 4,400 รอบต่อนาที แรงม้าที่เพิ่มขึ้นอีกกว่า 160 ตัวนั้น ได้มาโดยไม่ต้องเพิ่มความจุของเครื่องยนต์เลย ปัจจัยที่ทำให้แรงม้าเพิ่มขึ้นได้มากขนาดนี้ ได้แก่เทอร์โบใหม่ หัวฉีดแบบปีโซ่ และระบบ ECU พื้นฐานของเครื่องยนต์เดิม เป็นเทอร์โบแบบ Twin Power การติดตั้งแบบ Sequential นั่นคือการอัดอากาศแบบต่อเนื่อง โดยใช้เทอร์โบลูกสูบลูกเล็กเป็นเทอร์โบแบบแปรผันทำงานตั้งแต่รอบต่ำถึงรอบปานกลาง ในช่วงรอบปานกลางถึงรอบสูงนั้น จะเป็นหน้าที่ของเทอร์โบลูกใหญ่ ในเครื่องยนต์เวอร์ชัน M มีการเพิ่มเทอร์โบเข้าไปอีก1ลูก กลายเป็น3ลูก การทำงานที่ต่อเนื่องนี้ สามารถเพิ่มปริมาณอากาศสู่ห้องเผาไหม้ได้อย่างทันทีในทุกรอบเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์ได้ปริมาณอากาศที่เพียงพอตามความต้องการจริง ซึ่งเมื่อได้ปริมาณอากาศตามต้องการแล้ว การจ่ายน้ำมันก็ต้องเพิ่มตามไปด้วย การใช้หัวฉีดแบบปีโซ่ที่มีแรงดันน้ำมันสูงถึง 2,200 บาร์ ยิ่งทำให้สามารถจ่ายน้ำมันได้ตรงตามความต้องการจริงของเครื่องยนต์ หัวฉีดแบบนี้มีข้อดีคือ สามารถฉีดน้ำมันได้ถึง 4 จังหวะ ต่อการจุดระเบิด 1 ครั้ง รถสมัยใหม่ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล มักจะฉีดน้ำมันเป็น 2 จังหวะ ต่อการจุดระเบิด 1 ครั้ง โดยจังหวะแรกจะฉีดออกไปปริมาณน้อยๆก่อน เมื่อส่วนผสมเริ่มลุกไหม้ จะฉีดน้ำมันที่เหลือตามไป ทำให้ได้การจุดระเบิดที่ต่อเนื่อง เผาไหม้หมดจด ลดเสียงดัง และแรงกระแทกจากการเผาไหม้ แต่หัวฉีดปีโซ่ สามารถฉีดน้ำมันนำร่องได้ถึง 3 จังหวะ แล้วจึงฉีดน้ำมันปริมาณหลักตามมา ยิ่งทำให้เครื่องยนต์เผาไหม้รวดเร็วหมดจด และได้สมรรถนะที่ดีกว่า ส่วนสุดท้ายคือการติดตั้ง ECU ที่มีความแม่นยำสูง สามารถตอบสนองได้รวดเร็ว ตามความต้องการจริงของเครื่องยนต์ พร้อมกันนี้จึงมีระบบระบายความร้อนของอากาศ หรืออินเตอร์คูลเลอร์คุณภาพเยี่ยม มาช่วยเสริมประสิทธิภาพอีกทางหนึ่งด้วย ซึ่งนอกจากความแรงแล้ว การปลดปล่อยมลพิษก็ต่ำจนสามารถผ่านมาตรฐานยุโรป 6 ได้อย่างสบายครับ